ผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะขึ้นชื่อว่าเป็นผลปีศาจที่กวนประสาทที่สุดในโลกใบนี้ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะในตอนนี้ลูฟี่ได้แสดงพลังของมันให้เห็นแล้วมาดูกันครับว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นมันจะกวนประสาทสักแค่ไหนฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับ spoil อัปเดตของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นตอนที่หลายคนนี่คงต้องคิดสงสารไคโดแล้วแหละคือนี่มันเป็นพลังบ้าบออะไรวะเนี่ยอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็เช่นเคยครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราให้ไปถึง สองหมื่น sub ด้วยนะครับผมเปิดตอนมาที่ดาดฟ้าของเกาะโอนิงาชิมะในตอนนี้ลูฟี่กำลังดีดตัวเองเล่นกับพื้นอย่างสนุกสนานส่วนทางด้านไคโดเมื่อเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาในทันทีก็เลยพุ่งตรงเข้าไปงับลูฟี่อย่างเต็มปากเต็มคำซึ่งลูฟี่นั้นก็พยายามที่จะง้างปากของไคโดออกแต่สุดท้ายลูฟี่นั้นก็ถูกไคโดนั้นกลืนลงไปในท้องแต่ทว่าทันใดนั้นเองไคโดนั้นก็ได้ถูกลูฟี่ถีบจากภายในท้องหลายต่อหลายจุดจนไคโดนั้นตาเหลือกไม่เพียงแค่นั้นลูฟี่ยังขยายตัวภายในท้องของไคโดจนขยายใหญ่มากๆในขณะเดียวกันโมโมะกับยามาโตะก็ได้ขึ้นมาถึงดาดฟ้าพอดีซึ่งมาเห็นสภาพของไคโดในตอนนี้พวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจอ้าปากค้างส่วนลูฟี่ที่อยู่ข้างในก็เหมือนจะมองเห็นช่องแสงสว่างสองช่องลูฟี่นั้นก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกไปข้างนอกได้ลูฟี่นั้นก็เลยยืดแขนทั้งสองข้างออกไปซึ่งผลปรากฏว่ามือทั้งสองข้างของลูฟี่นั้นมันได้โผล่ออกมาจากตาทั้งสองข้างของไคโดซึ่งมันทำให้ไคโดนั้นตกใจเป็นอย่างมากแล้วจากนั้นลูฟี่ก็ได้ใช้จรวดยางยืดหลุดออกมาจากปากของไคโดได้สำเร็จแล้วลูฟี่นั้นก็ได้เป่าลมออกจากปากดันตัวเองลอยขึ้นไปด้านบนซึ่งมาโมโมะกับยามาโตะเห็นสภาพของลูฟี่ในตอนนี้พวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจเป็นอย่างมากเพราะผมและชุดของลูฟี่นั้นมันกลายเป็นสีขาวแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นร่างคนยักษ์ยางยืดโกมูโกมูโนกิกันซึ่งขนาดตัวของลูฟี่ในตอนนี้นะครับมันใหญ่มากๆเมื่อไคโดเห็นอย่างนั้นเขาก็อ้าปากงับเข้าใส่ลูฟี่อีกครั้งจนลูฟี่นั้นร้องลั่นออกมาแล้วจากนั้นลูฟี่ก็เอื้อมมือไปจับบริเวณเขาและโคนหางของไคโดแล้วจับไคโดที่อยู่ในร่างมังกรหมุนรอบตัวเองเหมือนกับกระโดดเชือกหมุนเป็นวงกลมล่วงตรงลงมาที่เพดานดาดฟ้าขณะเดียวกันไคโดนั้นก็ได้หันหน้ามาปล่อยวรเวทนั้นใส่ลูฟี่ซึ่งลูฟี่ก็ถูกการโจมตีของไคโดนั้นเข้าไปแบบจังๆจนทำให้ลูฟี่นั้นตัวดำทั้งตัวและกำลังร่วงตกลงไปจากเกาะโอนิงาชิมะเมื่อยามาโตะเห็นอย่างนั้นเธอนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากส่วนลูฟี่เมื่อตั้งสติได้เขานั้นก็วิ่งหมุนขากลางอากาศแล้ววิ่งพุ่งตรงกลับไปหาไคโด ซึ่งในตอนนี้ไคโดได้เปลี่ยนมาใช้ร่างไฮบริดแต่ขณะเดียวกันนั่นเองไคโดนั้นก็ได้ใช้กระบองฟาดเข้าใส่ที่หัวของลูฟี่จนทำให้คอของลูฟี่นั้นยืดยาวทะลุเพดานดาดฟ้าลงไปเมื่อพวกที่อยู่ข้างล่างเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจแตกตื่นตาสวดตาดูนออกมาซึ่งพวกคิดหล่อช็อปเปอร์นามิโอทามะก็พากันตาสวดออกมาเช่นกันแล้วจากนั้นลูฟี่ก็ดึงหัวตัวเองนั้นกลับคืนไปได้ส่วนไคโดเมื่อเห็นรูปแบบการต่อสู้ของลูฟี่ที่มันเปลี่ยนไปมากๆไคโดนั้นก็บอกว่าไม่เคยเห็นการต่อสู้ที่อิสระขนาดนี้มาก่อนร่างของลูฟี่นั้นหุ้มทั้งฮาคิเกาะและฮาคิราชันซึ่งไคโดนั้นก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่มันยังไงกันแน่เพราะสามารถเปลี่ยนสิ่งรอบข้างให้กลายเป็นยางได้เหมือนกับการตื่นของสายพารามิเซียแต่ก็แปลงร่างแบบสายโซอนได้ด้วยส่วนท่านลูฟี่นะครับในตอนนี้เขานั้นเริ่มหมดแรงหน้าเหี่ยวนั่งคอตกสีผมและชุดก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเมื่อไคโดเห็นอย่างนั้นก็เลยคิดที่จะเข้าไปซ้ำลูฟี่อีกดอกแต่แล้วไคโดนั้นก็เข่าทรุดลงไปเช่นกันส่วนโมโมะกับยามาโตะก็ยังคงตกใจกับสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้าจากนั้นลูฟี่ก็ฮึดขึ้นมาอีกครั้งและบอกกับตัวเองว่ายังตายไม่ได้ลูฟี่ได้รวบรวมพลังกลับมาใช้ร่างเกียร์ห้าได้อีกครั้งซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นไคโดนั้นก็ฮึดสู้ขึ้นมาอีกเช่นกันใช้กระบองนั้นฟาดเข้าใส่ที่หัวของลูฟี่แต่ทว่าร่างกายของลูฟี่นั้นมันกลับเปลี่ยนรูปร่างตามทรงกระบองของไคโดซึ่งลูฟี่นะครับก็พยายามที่จะวิ่งหนีแต่ก็ถูกไคโดนั้นไล่ตามฟาดอยู่หลายรอบจนหัวและตัวของลูฟี่นั้นยุบสั้นลงคล้ายกับกบจากนั้นลูฟี่ก็กระโดดหนีหลบการโจมตีของไคโดและเมื่อตั้งตัวได้ลูฟี่นั้นก็หมุนตัวเองเหมือนกับเกลียวแล้วดีดตัวเองนั้นกลับคืนพร้อมกับปล่อยหมัดให้หมุนออกมาเหมือนกับเบเบดซึ่งแขนของลูฟี่มันได้หมุนไปฟาดเข้าใส่ที่หัวข้างซ้ายของไคโดอย่างรุนแรงจนไคโดนั้นล้มลงไปส่วนยามาโตะกับโมโมะก็ได้แต่พากันตกใจอ้าปากค้างจากนั้นลูฟี่ก็ได้ยิ้มให้กับไคโดสนุกดีนะว่าไหมไคโดครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ spoil อัปเดตของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่ลูฟี่นะครับโชว์พลังที่บ้าบอที่สุดในโลกนะครับผมก็บ้าบอจริงๆแม้แต่ไคโดก็ยังตกใจนะครับผมกับพลังของลูฟี่แล้วจากตอนที่แขนของลูฟี่นะครับทะลุดวงตาของไคโดออกมาคือถ้าอ่านในตอนแรกนะครับหลายคนก็คงจะคิดว่ามันต้องเป็นรูจมูกแน่ๆแต่ที่ไหนได้ครับมันกลับเป็นลูกกระตาแต่ว่าตาของไคโดก็ไม่ได้มีการฉีกขาดอะไรนะครับผมซึ่งลูฟี่เนี่ยก็ออกมาได้แบบปกติซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเป็นแบบอนิเมะนี่ก็คงจะมันหยดแน่ๆนะครับผมสำหรับการต่อสู้นี้ส่วนตัวเต็มนะครับก็จะมาในวันอาทิตย์เช่นเคยนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราถึง สองหมื่น ซับด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ